ครับยินดีต้อนรับสู่ EP ที่ 24 นะครับ งานประกวดพระหัวหิน ครับเดี๋ยวเราลองชมดู คนเยอะมาก
นะครับใครจะเข้าห้องน้ำนะครับไปตรงหลังตึกนะครับตรงที่มีพระเจ้าอยู่หัวเห็นไหมครับ อยู่ด้านหลังเลยนะครับนะด้านหลังตึกจะมีห้องน้ำอยู่นะครับ นะ
สวัสดีครับพี่ตีสวัสดีครับสวัสดีครับ คนเยอะไหม สวัสดีครับ
ไม่รู้ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมไม่เป็นไรครับ นะครับเราก็บอกไม่รู้ครับผมรู้ได้ยังไงครับ แล้วไปเข้าห้องน้ำหลังอาคารนะครับนะลงบอกว่าหลังอาคารนะครับเดินไปหน่อยนะครับ
ครับ
นะ
คนเยอะไงนะ
ครับครับเยอะเหมือนกันพี่ ได้อะไรยังครับพี่
นะครับ
ยังเลยเพิ่งมาถึง
ก็ไม่รู้นะครับ
รอเพื่อนอยู่ คนเยอะมากสวัสดีครับ
ดีพี่ดีครับ
คนเยอะเนาะ แผงเต็มเลย
เนี่ยตรงเนี้ยนานัทใช่ไหมได้มา50-60 องค์
เพราะอะไร
กูโต๊ะปี 35 ขายได้ 150นะไม่ใช่วัดประดู่แต่ปี35เจ้าคุณนี่ไงเจ้าคุณอะไรลุงโลดอ่ะเรียกเพชรลุงโลดอะไรเจ้าคุณนี่นั่นแหละ
อ๋อ วัดถ้ำสิงโตทอง อ๋อ
เนี่ย ปี50ขายองค์150
มันมีเป็นกล่องมีตะกรุดทองคำ
เป็นถุง เป็นถุง ขายแล้วเป็นกล่อง
ก่อนตะกรุดทองคำ
ได้มา กล่องสององค์นะต้องทองจริงๆนะ
เล่นแล้ว
ไม่มีเลย
อ๋อ
สวัสดี คนเยอะไหมนะ
เออ
คนเยอะนะ
คนเยอะ แต่คนขายก็ไม่น้อย
ครับ
เอาเลิก
นะครับหลังอาคารนะครับ นะครับ หลังอาคารนะครับห้องน้ำนะครับ นะครับ ไม่รู้เหมือนกันครับผมก็ยังไม่เคยเข้าเหมือนกันครับ นะครับแต่พระโลก็บอกมานะครับอยู่หลังอาคารเดินเลยหลังอาคารไป
สวัสดีครับ
ตรงนี้จะนะครับตามอาคารนะครับหาเข้าเอานะครับ นะครับเรียนเชิญกรรมการนะครับเย็นนี้นะครับนะเราทานเลี้ยงที่นะครับนะคณะกรรมการ นะครับด้านหน้านะครับห้องแอร์ นะครับเราจัดงานเลี้ยงกันที่นี่นะครับนะเวลา 5.00 น.นะครับเจอกันนะครับที่นี่ นะครับงานเลี้ยงรับรองกรรมการ นะครับ นะครับนู่นเลยครับห้องน้ำหลังอาคารเลยครับ นะ
ที่กล่องอะไรกล่องมันกล่อง
ที่เนื้อ ละลาย
นานๆเจอกันที
เฮ้ยเรา
เหรียญพี่นวด
1,000
เฮ้ย
เฮ้ย
มาไง เหรียญเดิมเท่าไหร่
เอา
อันนี้
1,000
แล้วเอาให้เสียไปเลย
ขอดู
เออเฮ้ย
มันน่าจะเป็นทองแดงนะ
ทองแดงครับทองแดง
แต่มันนะว่ามันพอมันนั่นคล้ายๆไงมันนะพอมัน
ใช่ใช่ใช่
แต่ดูจากอันนี้น่าจะทองแดง
เมื่อกี้เขามีคนบอกทองแดงถามหลายคนก็ต่อหลายคน
ขายได้หลักร้อย
ก็ต่อ600อ่ะ ได้ ก็โอเคครับซื้อมา500 600ก็ขาย
อ้าว สวัสดีครับ สบายดี
สวัสดีครับ
เอา
พี่เก๋ไม่ได้กลับบ้านเหรอ
กลับไปแล้วขึ้นขึ้นลงลง
ผมบอกไปหาหมอนี่ที่นครพิงค์อะไรผมว่ามาไปหาหมอก็มา
ที่รถ
ทั้งตัว
ติดไว้นะครับเพราะมีเด็กอ่อนนะครับ
ไม่ดีเลย
มีเด็กอ่อน
เดี๋ยวกระดูก
นะครับ
เดี๋ยวเดินไม่ออก
เด็กอ่อนไว้ตรงไหน นะครับ เพราะเด็กอ่อนนอนอยู่ในรถนะครับนะ นะเขาก็ไม่รู้จะเอาลูกไปโยนไว้ตรงไหนนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ
คนเยอะ
เยอะครับ
ไม่ได้นะ แผงเต็มเลย
นี่ยังมากันไม่หมด
<laughs> เออ
แต่โต๊ะมันเต็มแล้วแหละ
เออ
ที่นี่เขาเล่นกันสายพี่ไม่เล่นกันเช้า
เหรอ เออแต่ใช่ที่นี่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ สาย
ที่เนี่ย
คนเยอะ
กันเหนือเล่นกันสาย
เออใช่
มีที่อื่นนะแม่งโอ้โหตีหนึ่งเที่ยงคืนแม่งไปกันแหละ
เออ แผงเยอะดีด้วย
นะครับใครจะซื้อกุมารทองนะครับมาด้านนี้เลยนะครับ นะใครจะเอากุมารทองหลวงพ่อแย้มหลวงพ่อเต๋ นะครับ ไปเลี้ยงนะครับก็ติดต่อกับคุณนิวตัน นะครับ นิวตันสามชาตินะครับ ก็เดินมาด้านท้ายๆนะครับมากุมารทองนะครับจะนั่งยิ้ม รอคนจะเลี้ยงอยู่นะครับ
สวัสดีครับ
นะก็มาดูกันว่าท่านจะว่ากุมารทอง
แผงเยอะนะ
นะครับวันนี้เป็นหลวงพ่อแพรมาส่งได้นะครับ
ได้ นี่เรามางานนี้งานเดียวเลยเหรอ
ครับ <laughs> ลงมาเที่ยว3-4 วันละ
ไม่ค่อยได้แวะไปประจวบไปนะ
ก็ ไปบ้างนานๆไปที
มันไม่มีแผงแล้วพี่
ช่วงหลังห่างๆครับ
ย้ายหมดแล้ว
เขาย้ายหมดใช่ไหม คนค่อนข้างจะประสบความสำเร็จนะ คนจะเยอะเลย
นะครับ ในหุงข้าวนะครับด้านหลังนะครับ มีข้าวมีน้ำนะครับมีไข่ลวกนะครับ
ของพี่ตัวนึง10ว่า12ไม่รู้ว่าน้องเขาว่า12แบงว่า10
นะครับ
เอา
โบราณ
เปียก
เชฟโรเล็กนะครับเพชรบุรีนะครับกบ9735 36 9736นะครับไปเรื่องรถของน้าด้วยนะครับปิดหน้าร้านเขานะครับตรงริมถนนนะครับ นะ เขาขายของไม่ได้นะครับ นะรถอีกคันนะครับตอนสองนะครับ664 นะครับ 664
ร้านข้าวแกงในงานประกวดพระ
นะครับด้วย12นะครับไปบังหน้าร้านเขานะครับเขาขายของไม่ได้นะครับ กรุณา ไปเลื่อนรถไปด้วยนะครับ
ครับอย่าลืมนะครับชอบเรารักเราอยากจะติดตามเรากดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ให้เพื่อเป็นกำลังใจและทำคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอ สวัสดีเจน จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปต่อๆไปท่านติดตามเรานะครับว่าเราจะพาท่านไปที่ไหนอีก ครับสวัสดีครับ